วันนี้เราจะมาต้มนะครับใบกระท่อมนะครับ วันนี้เราใช้ใบกระท่อมแห้งนะครับ ใบกระท่อมที่เราทานไม่หมดนะครับผมก็ไปอบแห้งไว้นะครับหรือจะไปตากแดดก็ได้นะครับ พอตากแดดต้องเก็บใส่ถุงไว้นะครับ มันจะกรอบๆนี้นะครับอย่าให้มีความชื้นนะครับเก็บใส่ถุงไว้ได้หลายเป็นเดือนนะครับ วันนี้เราจะต้มนะครับใส่บ๊วยนะครับเค็มนะครับ ใบเตยหอมและกระท่อมสามสิบใบในน้ำ หกลิตรนะครับ เราใช้ห้าใบต่อหนึ่งลิตรนะครับ รสชาติจะกลมกล่อมนะครับ หอมใบเตยแล้วก็ เค็มๆหวานๆบ๊วยเค็มนะครับ น้ำเราก็ใส่ประมาณหกลิตรนะครับแต่ขั้นแรกเลยเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับเปิดไฟเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะเราค่อยใส่นะครับ แล้วก็ใส่ต้มประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็จะได้นะครับแล้วกรองใส่ขวดเก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับใส่ตู้เย็นนะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ อพอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่ใบกระท่อมเลยนะครับ ใส่ใบกระท่อมเลยนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ใบกระท่อมนะครับแล้วก็ใส่นะครับใบเตย บ๊วยเค็มนะครับใส่หมดเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยนะ อพอใส่เสร็จนะครับเราก็ต้องกดนะครับให้มันจมนะครับ เราก็กดให้จมนะครับ คอยมันกดอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเรากดอย่างนี้นะครับ ให้ใบมันจมนะครับมันจะได้น้ำมันจะได้ออกมาครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งเขาใช้ปั่นแห้งปั่นนะครับปั่นให้เป็นผงเลยนะครับแล้วก็มาต้ม อันนั้นน้ำจะออกดีนะครับหมายถึงว่าสารมันจะออกเยอะนะครับ ก็ดีนะครับแต่ว่ามันจะกองกองลำบากหน่อยนะเพราะมันละเอียดนะครับ ผมใช้วิธีนี้ก็พอครับแล้วรสชาติมันจะไม่ ใบมันจะไม่มีกลิ่นมากนะครับหมายถึงว่ากลิ่นของใบนะครับ กลิ่นของใบมันจะไม่มากนะครับ มันจะกลมกล่อมนะครับ ท่านลองทำดูนะครับวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวรอสิบห้านาทีนะครับ เราก็คอยหมั่นมากดอย่างนี้นะครับให้ ใบมันจมนะครับ สิบห้านาทีนะครับประมาณนี้ น้ำเริ่มออกแล้วเห็นไหมเหลืองๆน้ำจะสวยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับน้ำเปิดเดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูนะครับ น้ำจะเหลืองๆสวยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าต้มใบใบสดมันจะเขียวนะครับ อันนี้ผมลองต้มใบแห้งดูนะครับ มีหลายสูตรนะครับสูตรดั้งเดิมก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ หรือถ้าท่านไม่ต้องการบ๊วยเค็มท่านก็ใส่แค่ใบเตยกับใบกระท่อมก็ได้นะครับ ก็ใช้น้ำหนักเหมือนกันนะครับ ก็รสชาติก็อร่อยหอมนะครับกลมกล่อมนะครับ เรียกสูตรดั้งเดิมนะครับหรือไม่ใส่ใบเตยก็ได้นะครับ ก็ทำอันนี้สูตรนี้ก็ทำได้สามสูตรนะครับโดยการตัดบ๊วยเค็มออกหนึ่งอย่างแล้วก็ ต้มใบกระท่อมกับใบเตยหรืออีกสูตรหนึ่งก็จะต้มใบกระท่อมเฉยๆไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ก็จะได้เหมือนกันครับ เวลาต้มเสร็จแล้วน้ำจะเหลือประมาณห้าลิตรนะครับ เราใส่น้ำไปหกลิตรนะครับ อลองพักอีกสิบห้านาทีนะครับ เนี่ยจับจับเวลาได้เลยครับ ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับก็ได้ที่แล้วนะ น้ำเริ่มสวยแล้วนะครับเห็นไหมครับผมคนน้ำให้ดูนะ น้ำเริ่มสวยแล้วนะครับ อ่า ถ้าสังเกตว่าน้ำมันจะเอ่อออกสีทองนะครับ ถ้าเป็นการต้มน้ำแบบใบสดนะครับน้ำจะออกเขียวๆนิดๆนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ สิบห้านาทีแล้วนะ เราก็ปิดแก๊สเลยครับ เดี๋ยวรอให้เย็นเราก็มากรอกนะครับใส่ขวดนะครับ เรียบร้อยนะครับ รอเย็นก่อนนะครับ น้ำกระท่อมเย็นแล้วนะครับ เย็นสีสวยนะครับเดี๋ยวเราจะกรองด้วยอันนี้นะครับ กรองด้วยเหมือนที่ชงกาแฟครับ นะเดี๋ยวเรากรองแล้วก็เราก็เอาใส่ขวด อีกทีนะครับเดี๋ยวจะกรองนะ กรองแล้วก็เอาเก็บใส่ขวดนะฮะใส่ตู้เย็นเลยนะ กรองแล้วผมก็กรองอีกทีนะครับ กรองบน กรองบนนี้อีกทีนะมันจะได้สะอาดมากขึ้นนะครับ มีเศษอะไรมันก็จะไม่ลงไปนะ กรองแบบนี้นะครับกรองสองรอบนะ เราก็กรอกใส่ขวดได้เลย นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ น้ำกระท่อมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ใช้ใบแห้งต้มนะครับ หลังจากที่ทานไม่หมดนะครับเราก็เอาไปตากแดดแล้วก็อบด้วยลมร้อนพอแห้งสนิทดีแล้ว เราก็เอาใส่ถุงแล้วก็รัดให้แน่นนะครับเก็บไปได้หลายวันนะแล้วก็มาต้มทยอยต้มได้นะครับอันนี้สามสิบใบนะครับ เรา ต้มน้ำหกลิตรกว่าๆ แต่เวลาต้มเสร็จแล้วเนี่ยได้ประมาณ สี่จุดห้า ได้ประมาณ ห้าจุดห้า ลิตรนะฮะ สี่จุดห้า นี้ประมาณไม่ถึงลิตรนะครับ ประมาณลิตร ได้ประมาณห้าลิตรนะฮะได้ประมาณห้าลิตรนะครับ รสชาติก็อย่างที่บอกนะครับทำได้หลายรสชาติจะดั้งเดิมหรือจะใส่ บ๊วยเค็มเตยหอมได้นะครับ แต่ผมว่าสูตรนี้มันซอฟต์ดีครับมันไม่ได้เข้มมากถ้าต้องการเข้มมาก นะครับเราก็ใส่ใบเยอะกว่านี้ได้นะครับ ลองไปต้มกันดูนะครับ ดื่มนะฮะอร่อยนะครับนุ่มๆหอมๆหวานๆเค็มๆนะเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับอร่อยครับ อร่อยครับชุ่มคอ